ฮาเลลูยาฮาเลลูยาอ้าวมีลาบาเนาะทุกคนสวัสดีค่ะเอ่อดินเนตนิโกมาร์มาโรย่าชิจเนาตเรียราพระยาดิคิยาจิซูโรโกชิมัวบาเรขอบพระคุณพระเจ้ามากที่ได้พบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งดิเนี่บอเนาะดิมาลาเยาวีโรนิโกมาร์มาโรโกคุอาเนเนลีปีชินาบอเนาะวันนี้ต้องการหนุนใจพี่น้องสักนิดหน่อยค่ะโุเอาปีชิไดเอียจาโรหัว สิ่งนี้ชาชีทมาชิมยอชี้ขยาได้เต็มจาบว่เนาะหัวข้อที่จะพูดก็คือการยกชูของพระเจ้าอยู่ที่การถอนใจของเราค่ะนูกั่ดเจาะเราเปมาตรยานเลยสุรยอยากกยากก็เลีเสมาเนาะพี่อาจจะคิดได้หองกูกูกูนี่ชาดอนี่ชาจาลอตัวผิวเลี๋ยกูชิมยดียกูชิมยอดรมุ่ได้นี ข้อพระคัมภีร์อยู่ที่ยากอบบทท,ที่สีบข้อที่สิบคนไหนที่ยากอบตอบหน้าผูิงคนนี้จงถ่อมใจต่อหน้าพระพักแล้วท่านจะได้รับการยกชูของพระเจ้า ีนกบักรรอัปี่วานอนเอ่ลูนกบัตัเทมาก็ร,รูเนียเจ้าพยอมิ่าอมาล่ออเติเทีนันดเอปกรรอุเยวจ้าเน,านกการราเนลี่จาชีอะบ้นาคุอภิชีบนาอืมอ่าคืออยากจะพูดเล่าเรื่องของคนสองคนนะคะแล้วก็คนที่อ่ายังดำนินชีวิตอยู่ปัจจุบนันนี้หนึ่งคนคะ่ะ เออพระมาสวดีย no ังการเราหัวคุณลลสิบวันนอสเซียเจวิลาอาจารย์ลีบวนาหัวตูพยาตุกบลูชิมยอาเคลสุดระตูบลูอภพคัปีบีรอเออพยาเยชิมยอาชิงกูขายเร็วแต่จะบลูพิยาเจอกเคลสุดระกบวนาเนนเล่คนแรกที <decentral ences. S 1> <น>่อยากจะเล่าคือเรื่องของอาจารย์เดวิดลาลาคือพระเจ้ายกชูเขาได้อย่างไรอะค่ะตูเตติคาร์เรียยามาแบบหใจอาจารย์ลีบวนาตูดี โอ้พยายามจ้เ่าแต่เจ่าแล้เตะชิโลเอริปาก้ามาลาบิลาลานีเดลานีเดยชิมาจช่าซ่าก็มาเตยาันแต่ช้าเร็วเล็วยาเดียบเอเนาะอ่าได้ยินเขาคำพยานของเขาว่าเขาอุตส่าห์มาที่กรุงเทพเพื่อที่จะได้เรียนในโรงเรียนพระธรรมแต่ว่าไม่ได้เรียนแต่ว่าต้องทํางานนะคะ เออบ้านเราเลยสิเราเวา่ยเว่ยมือยาเดนลูกอ่ะเนาะเว่ยสนะัจจุยาไดนลูกอ่ะงานแรกที่เขาได้รับทำก็คือเลี้ยงหมูให้อาหารหมูตัวเาเออตัวเว่ยสัจจุยาไราเชื่อมารอตัวเอ่อสเต็มเก่าบ้เนาะขันใจอะไรบะานเนาะตอนนั้นความรู้สึกของเขาไม่ดีเลยเสียเลยตัวเลยเนาะแล้วก็โมโหด้วยตัวเราดูดูเปโลยเสียตัวเลยสิเราเหอะ ต่น,นี่มาบ้านนะอต่ะดเรียนเมีย่มาบานอะต่วสปะรดทเนี่ตุ่วทารีรอหัวชอเลไานเจพนเนี่านนโมโหเพราะว่าวันหนึ่งตอนที่เอาอาหารหมูจะไปให้หมูตอนหน้าร้ายคนมากเลยเขาหกล้มเพราะว่าลงเท้าลื่นตธออะไจะเละลุงเงเบ้านนะลุงเอผิวลูผิวลูผิวลยบ้านนตอนนั้นเขา เป็นหนุ่มๆเลยไอ้ชีบอกว่าผิวมากจริงๆเนี่ยไอ้ชื่อเลยวบอกนะแล้วก็คนที่เห็นเขานี่เป็นสาวๆหลายคนมากเออใช่ไหมต้ต่ดูเนี่ยวนะ่ามันอไรจริงไหมเขาไม่สบายใจอย่างยิ่งเลยพิราดูดูเวรีกูเราตัวพีราอ๋อพี่เราอยู่เวรีกูใหญ่เนี่ยบ้านนะเสร็จแล้วก็เขาเอาความโมโหเนี่ยไปลงในหมูไปตีหมูเลยเอนะ้รู้ไหมน้องสาวตัวเต้ดัดดิลล์มปีปีเสพปีเสพยีเนะ ที่อาทตก็ตูกูนี่ยาริปีลาเดบเนาะแต่แม่เออแต่ว่าเขาเอทำแบบนั้นนานเข้านานเข้า,ขาก็พระเจ้าก็เปิดโอกาสให้เขาอคู่รอตัวเปยฮอสยจีเดียวเลยเพีเดโนทามูกุอู้สาวเรสยจีเดียวเลยเพี้เดบเนาะมีมาบีจีอกรปา ก็เลยกับป้าอาทิตย์มาชีเรียนยามาปิดุปีดาได้แต่นุท่ามุสียาเดียบพี่เรยบอนเนาะวันนี ai, mm ้พระเจ้าใช้เขาได้เป็นนักเทศฟื้นฟูในประเทศพม่าและในประเทศอื่นๆหลายประเทศในที่คนพม่าอยู่กันค่ะถ้าเรามาก้าวหน้าดูเจ้าที่เจ้าเพื่อนหายใครได้บ่อนเนาะจะสัจเจ้าลุงโห bypass บ้านอะไอที่จาก็จะสู้วิสเดมันเนาะเชื่อมหมมาชีเรบบอนตุเจ้ะ แล,แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาพระเจ้าให้โอกาสเขาได้เปิดศูนย์พระธรรมที่เชียงใหม่เรียกว่าศูนย์พระธรรมชื่อปัญญาดูอดีตมาไึ้นมมแล่ดีลลมโยชิมโยเช่มาค่มาไต่ขึมนมาดูเท่าเลยจ้ากันได้บ่เนาะก่อนหน้านี้เขาก็ได้ถูกโดนจับ ติดคุกในประเทศพม่าด้วยเออบาจาเอ่อบาจาหัวชาวชาเขยอะไรสุดแล้วดูตียาฮอเอ่อโควิดที่ในประเทศอินมาเอ่อสุดยอดเลยว่าเป๊ะไปเลยมันลุสุลุวยมันเนียบสุดยอดด้วยตียาฮอข้อหาคืข้อหาคือเขาประชุมในช่วงเวลาที่มีโควิดเอ่ออะไรจะมาบ่าเนาะดูเอ่อพิจิรณย่างรัตัวเต็จจ้าก็มีมีพิจารณาเคยอะไร ชีวิตเขาได้ผ่านความลำบากมากมายดีเนี a ที่ไม่อยากคือตัวมิมิวพิยติกิตูโบอะไรตูสีไปเลยวปพระเจ้าสอนเขาให้ทอมใจให้ผ่านการทดสอบการทดลองมากมายแต่จริงแล้วดูดูด้านในแทเจริงมีสิบุตเยดูเกลือว่าสัตจุชนี่ใดจะมาอเดตทำอะไาเพื่ออะเรดูนี a ที่ไม่อยากบุ้าเนาะถ้าสมมุติมา เขาไม่ถ่อมใจแล้วก็เขาไม่เลี้ยงหมูจนกว่าเขาจะได้เข้าเรียนศูนย์พระธรรมเขาก็พระเจ้าก,ก็ยกชูเขาไม่ได้แต่ราชามวัชมาโรยุจินนโรยูโกมมารโรยัชชิจินนโรอัตเตตามาในชาชีนิชาเรตเตตาอี่พิจิติดีกาเก้าจีมีกลาดิพีเซปีเรยบเนาะเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนก็ถ้าดำเนินชีวิตอยู่ในการถ่อมใจ รางวัลที่พระเจ้าจัดเตรียมให้เราเราก็จะได้รับเออ่อสักสักเลืดสักลือดเลือดเราชีวะบอหนอน no pain no gain บานะคือมีอ่าคำเล่าเอ่ออันหนึ่งเขาเอ่อพูดว่าไม่เจ็บไม่ชนะแต่เราจะมุจนาโรเตตามาอภยเหลือดิโรหูดีโลเอ่อในเป็นยามอุตุวันนกุเตตามาดีโลมีผูอข้ารี โพคค่าในปีแค่ปีบีละบอาให้เราถามกับตัวเองนะคะว่าเราเนี่ยจ่ายค่าอะไรแล้วหรือยังดูเดียเอ่อดุเดียโปโกอันนี้เนบเนาะโฮเมจีดาวิดเมจิแต่จาว่าเนาคนที่สองก็อยากจะเล่าเรื่องของกษัตริยก์กษัตริย์ดาวิดค่ะ เาเว็ม no. ีจีมาพีย nice. ค so nice. ีก right. ต really ัวโตจ้าได้ตัวพี่เฉลยบอกอาตั่จะมาเป็นกษัตริย์ก็ได้เลี้ยงแกะค่ะตัวนิโกมอนมากรว่าตัวเนี่ยปาวิรัสชียอวชีเด้ทำให้ตัวเราแปลกใอะไรบ้างเนาะจะจะได้มาเป็นชีหลมีพี่น้องแปดคนแต่ว่าเขาคนเดียวที่ถูกอ่ให้เลี้ยงแก่ค่ะตัวกรจารันนารมาหัวเซมูเดานิย่าได้ตัวเราเวจีมาหตอตอได้มา อตัวดิเจ้าเนียได้ปะในขณะที่เขาเลี้ยงแกะในป่าพี่ชายทั้งหลายก็อยู่ในวังเตัวเจ้าตัวเจ้าเนี่ยพิจิตะายสุเยหูอดีสมูเอละชิมูยละไปติดขครได้ไปเิะละไปได้เฉมารอตัวมาป่าบุบบ้างเหรอในขณะที่ในขณะที่ซามูเอลมาเพื่อจะเจิมนะคะเออ่พ่อเขาไม่ไม่ได้เรียกเออ่กษัตริย์ดาวิดด้วยซ้ำ แราไม่แม้พี่ยาลูซัวพีเยาสก้าตั้งกูนั่นเท่าไรจ่าเลือดเราอดดิลูเรามาหัวเดืบุตุตาเพียยาล็อเแต่ยายาราชีดีนะบอยิเชอรูมีนะบอแต่ในเมื่อซามูเอลเป็นคนของพระเจ้าก็เลยได้ยินเสียงของพระเจ้าก็เลยรู้ว่าไม่ใช่คนเหล่านี้เลยถามยิเชว่ามีลูกชายอีกไหมยูราซูเมลากันเลยเอ ตุ๊ผีอ่ะตีนต่าตะหยอกสิดีเลยป่าวเนาะเอ่อฮู้บะเล่โตจอกนี่เดะมันไม่쉽อือฮ้อก็เลยบอกว่าก็มีแต่ว่าไม่ได้อยู่ที่นี่เลี้ยงแก่อยู่ไกลแล้วแม่พญาตะขีก็ตุ๋กโหตูก็ผีอ่ะเนี่ยอแหมเรามึดหลอได้ตูโตจอกนี่ได้เฉยมาแล้วผีอ่ะอตากูหน้าถอดแล้วผีอ่ะสกะกูหน้าถอดแล้วหนูสุรอ๋อตุ๋กโหชิมวยละก็เอ่อตุ๋กผีอ่ะตุ๋กตั๊กขอไข่เลยป่าวเนาะใบติเป๋วกะสาดาวิ ขณะที่เลี้ยงแก่อยู่ก็ติดสนิทกับพระเจ้าทุกเวลาสารเสร็จพระเจ้าอยู่คุยกับพระเจ้าอยู่ในที่สุดก็ได้มาพบซามูเอลเอ่อตูลาบิรา่รเออเซมุยลาแล้วตูก็ไปเตเออเปย์ลาแลวตูเปียลาได้ใช่ไหมพอซามูเอลเจิมเขาเสร็จแล้วเขาก็เลยกลับไปเลี้ยงแก่เหมือนเดิมแต่พี่แม่เช็ดชีรับีปยังไม่เพียบหรือเปานะไม่ได้เป็นกษัตริย์ทันทีตูเปโลริปิสเตียเดลเลซูรา เกอลิยากลิยเนตเตีดีเบ่านะก็ได้สู้กับกอลิอาดูแต่ว่กอลิยเนตแต่ยาตูเเาพม่าแค่เขมิตูตัวตัวพมาพยายาเขี่ยชีเรดพยายาเขีกอากูดอ่ดูเตียพชเแต่เขาเป็นคนที่พึ่งพาพระเจ้าก็เลยไม่ได้ยากลำบากสำหรับเขาในการเอาชนะกอลิอาเออที่มาเลวดูว่าเอ่อเกอลิยากูนายวิรอตดูดูลีสเ เออสิตาเทมาเออเขาก็เลยได้เข้าไปเป็นทหารหลังจากที่เอาชนะกอิยได้อริชมาแล้ถูกพิจารณาตึสุจีูเลยปาว่าเราสได้สดีได้อรสุจิูว่าพระเจ้าให้ของประทานที่เล่นดนตรีเป็นด้วยตัวเอรินเนาร์เทมาลาสกัดเอริชมาแล้วตัวแต่งดีเลยีอาชีพิเลยบ้เนาะอลูกาตัวกู อูมย oh, ูตาูพจัน si สีแค่เดียว่ะขณะเขามารับใช้ในวงังก็เขาเอา่อมีความเสี่ยงมากเพราะว่ากษัตริย์ซาอูลไล่ฆ่าเอ่อไล่ฆ่าเขาเต่เว้นตัวต่จามาอฉลโยมื่ปบุตัว่าพิยันเอเมียระชิมมาแล้วพิยันเนอเมียราชิมว่าก็ควรเรมวินเลออดดุสระนั่งสู้เอ่อตดยเฉพาะย่างไรอยู่เวปบพี่ชิลาะไรบ้างน่าจะดามวิมิจเลยแต่เขาไม่ยอมแพ้เขาเขาก็เลยเอ่อ ดำเนินต่อไปด้วยความซื่อสัตย์ก็เลยในที่สุดได้เป็นกษัตริย์พี่รุตุเตตามาพิอัสกิชิมยาชิงขายาพี่รุตุตุมิโยเซตูุมิโยเซเดลเบเยเดนย่อมย่าซาปโปละเดบอนะพระเจ้ายกชูไม่ใช่เฉพาะเขาเอ่อบุตรหลานของเขาด้วยีิโลเบชมาโรเตตามาแล้วเอ่อพิอัสกิเยะมูดอมเยะมาพิอสตีชมาโรเยะนิยาสตีดาเตตามา ดีลโยขเะนะเี้าเตตบอันเดียร้จดจดนเดลูเรียลลลูชูร่าเลลขายหนด้อถ้าว้เเพย่อเมีราเชยูยี่รคุกคุโลยเล่อหบานล่นีชาอดอันตอเนี่ยอัต่ชีนมาสุยเออถวมีดิลมโ่ไปมารอแต่ดตาเล่อชิมยาเชขายมาบ่เนาะในชีวิตประจำวันของเราเราก็จะได้ผ่านพ้นสิ่งมากมายบางทีก็ความเสี่ยงก็จะมีอ่อ จะมีมากมายแต่ว่าถ้าเราดำเนินไปด้วยความถ่อมใจเหมือนกรสาดาวิดวันหนึ่งเราก็จะได้รับการยกชูนาก็เรอ่อดาเอยยสะยยสะเตดะบ่เนาะยอยสะยอสะยยสะยสะอีอีคนหนึ่งที่จะอยกตัวอย่างก็คือโยซฟฟทูุเลตุ ดาวินเนี <pens a little aún> us, ้นี่เราดูเลยรับว่าเนาะตัวเธอสามาดูมาเลยตัวตัวยาอภัยชิคายดูเจอว่ตัวนี้ก็เลยตัวก็เอ่อมนาลบูชิลอมียาบูเม้าเลยป่ะนาะยูเซฟเป็นเอ่อลูกที่พ่อรักมากกว่าเอ่อบุตรอื่นๆก็เลยอ่าพี่ชัยไม่ไม่พอใจเขาแต่ว่าแมื่อวันทุกัวทุกตัวก็เอ่อ ย่หลยม่รจีตู้ปองนในชีดแต่พู้รอจากชีดพี่ชายก็เออเออไม่ดีกับเขาพยายามจะฆ่าเขาด้วยเอามาตัวอว่รูบิโอเย่า,ายอสรสเ็คคนนีไม่ชีดเลยเขายังเป็นหนุ่มเลยช่วงนั้นแนต่แม่ตดูตู้กวาดชะเออตูก้กกเอริชามารื้มาเป็นมาตั้งเลยเป็นเนยตทะลุอีสิบหโารเพล่ะ เยาอไรเดี๋ยว่ายาซาไรเดี๋ยวบอในท karaoke, turkey, mm ี hmm. ่ส uh, ุดพี่ชายก็ไม่ได้ฆ่าเขาเอาเขาขายให้กับชาวต่างชาติดูะอริเชมาเล่จูขายอะไรเดี๋ยเนาะเขาก็เลยได้ไปเป็นทาสจูขายรามากาบูทาเรมาเล่ชาขายอะไรได้ติดพุกเหมือนกันที่เราตู้พยายามจะคิดตัวอเมริกันในชาติแต่จานเนี่ยตู้ก็บเรลไปลุลุตูตัวพิอวบูตัว เอ่ออันว่าเชาร์แต่ตอนเนี้ยตัอ่อตัววเตัวตชเนแต่เขาดำเนินชีวิตอยู่ในการถ่อมใจถึงแม้ว่าพี่ชายจะไม่ดีต่อเขาเขาก็ยังถ่อมใจอยู่พยาตคีก็ตัตัวเนเนพามีร่าจะมารู้เอ่ภิบาลมาชีวนันเซนเลดาอมร่าจีไ้พิาีเด้พระเจ้าดูที่หัวใจของเราค่ะเอ่อโเนเลดเนี่ยพาตุคีก็ พิธีศิ์คีอะอีกะเลศพระเจ้าพอพระไทยพ่อ,รอพระไทยหัวใจของโยเซฟแต่จะหมดูดีนะ่อดูเข้ามานนราชเชมาเลยเอล่าเปลารองหูแต่ย่าว่าอเมริกูอันีไปพพิบยาเดี๋ยพ่อในขณะเขาอยู่ในคุกก็ได้มีโอกาสเผยความหมายของอความฝันของคนถือ อาหารนยาวนาทำาหติยาก็รดูเดียการาสูกเยอะเลแต่เวลาเอ่อแตกขยายเลยบ่เนาะมีสองคนอ่าที่เขาเผยให้แล้วก็คนหนึ่งก็ได้หลุดออกจากคุกแต่อีกคนหนึ่งถูกอ่าฆ่าตายเรื่องราไหลูติยาเตจูนารบียเอเมริกเอ็ดีพลาพลาพลาดาวอภพเฮูกเันนี่เท่าเลยบ่้าเราไปมาคเราเบเน่อแล้ว คนที่เขาเผยเความหมายของความฝันให้คนหนึ่งอบอกกษัตริย์เขาก็เลยถูกปลดปล่อยอาจารย์ดูดิแต่ดูแต่ดามันเล็ดจะจีลายจาจีลายเล่นเนี่ยเสียตัวช่วยใจีนู้ซี่เปาเลยความเงียเชื่อติไม่คบดว่านะถ้าเราย้อน กลับไปดูชีวิตที่ผ่านมาชีวิตของโยเซฟที่ผ่านมาไม่มีชีวิตที่เต็มเปี่ยมด้วยความชื่นชมยินดีเท่าไหร่ครับชีลดูนักสุราไปน่าด่าโอ้พี่อะไรสุราตุยแต่จากนี่ชาชินอาแต่ชิน่าแต่เจ้าพี่อาตกี้อาตุโกะน่าด่าโอที่ชิมย่า,ยาอะไรบ้างเนาะเขาผ่านความยากลำบากมากมายแต่ความถ่อมใจของเขาทำให้เขาได้รับการยกชูให้เป็นผู้ที่ ครองเมืองดีลลุมยูแปลว่าเนาะจะมารวจะน่าจะยูจีตูเรียพิธยอาตะเคียอมุดอมย่าที่มาป่าวิสิงคาร์ดดูเสกการ์ดดูดีกุลัยดิลลูกแค่เขมยูสุดิลลูกแค่เขมยูเนี่ยโจยาลาโจย่ามาตีจารย์แปลว่าเนาะโจยาก็โจย่าแล้วเนาะพี่น้องของเราที่เป็นผู้รับใช้หรือว่าเป็นสมาชิกของคริสตจกักรก็บางครั้งจะได้จะได้พบเจอ ความยากลำบากแบบนี้เหมือนกันคาเลงุยจีลามิตาสุปยาธนาลาบิโรหูไม่ว่าจะเป็นความลำบากในด้านการเงินหรือว่าครอบครัวเออจามายอสุขภาพแค่แค่เราจะยามาเว็นเนาะเราจะได้ผ่านพ้นการตาไปแมจะมาดูกาพิยาธคียสกาโกนาทารีแต่ถ้าเราเชื่อฟังพระคาของพระเจ้าในชาดิเซนเลอรดาเนเอนพียาเยมูดอด์เฮมาปาวิเซกอกสตีคาเอสุย แล้วก็รับใช้ด้วยความถ่อมใจแม้ว่าเราจะาล,ลืมโยยาสกีก็ชิมยาม,มาพีได้บ้าเนาะพระเจ้าก็จะยกชูเราได้เหมือนกันแต่จะมาอัลลักูเอ่อฮีโกมอรมาอัลลักูเอ่ออัตตามาะนี่ชาเรเอัตตานะเอ่อเนียไดพันเนียมุสูปาวิโรสัซกะจ้บาลูกเซโดโรโขอัมปีชิมบาร์เน่ต้องการให้หนุนใจพี่น้องทุกคนเพื่อที่จะดำเนินชีวิตอ่าด้วยความถ่อมใจใน ทุกด้านขออาญาไม่รู้มียอนเลื่ออะไรย้อนเสียดแต่จะ,จะเกี่ยวกับ G ปบ้าสินนใช่ขอให้พระเจ้าอวยพรทุกคนอาเมนไม่ต้องแปลงหรอ